สวัสดีค่ะ Nissan Navara นะคะ คันนี้เป็นรถกระบะปี 09 ค่ะทุกท่านทรงสวยๆนะคะ ขายเงินสดค่ะ ราคา 163,000 บาทนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซล สภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ รถได้สภาพแบบเดิมๆเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเนาะ คันนี้นะคะไม่มีรอยชนหนักเลยค่ะทุกท่านไม่มีรอยชนเลยนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าอย่างนั้นเลยนะคะ รถสภาพสวยมากๆเลยค่ะ ห้องเครื่องก็สวยภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ เรียกกันพร้อมใช้งานไปเลยค่ะ ราคา 163,000 บาท เลขไมล์ 200,000 กว่าโลนะคะ คัสซีสวยค่ะ ภาษีพรบปี 66 นะคะ สีสันรอบคันโดยรวมก็ดูดีค่ะ ใช้งานกันได้ปกติขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้สบายนะคะ ตะเข็บเดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆ คัสซีสวยๆ ค่ะทุกท่านไม่มีรอยผุไม่มีรอยดามนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซล เจ้าของต้องการขายเงินสดนะคะ ในราคา 163,000 บาท Nissan Navara ปี 09 นะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ท่านสามารถเดินทางไปดูได้ที่สมุทรปราการค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ หากถูกใจยังไงท่านสามารถติดต่อเจรจากับผู้ขายได้โดยตรงนะคะและนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ก็อยากแนะนำให้ไปดูด้วยตนเองไว้ทดลองขับกันดูก่อนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ